เฮ็ดหยังกินนะ
แกงไม้
ว้าได้แกงหน่อไม้อีกพี่น้องเนาะผู้ อ๋อเครื่องหม้อ พอดีแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ยสากับเอ้ยสมบัติเพิ่นมาซอยเวียก กินนำกันเนาะ เป็ดมาพี่น้องมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวกันเด้อ
ผ่านกันเยอะ
กิน
พี่น้องเด้อ
ไอ้มัมเพิ่นนี่แบบมักกินตอนสวยๆ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อตอนนี้กะอยู่เฮือนพูวงคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยโดยเดี๋ยวตอนนี้เนาะใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยสิพากันค้นบล็อกก่อนจักหน่อยหนึงแล้วก็ ตอนพักเที่ยงเนาะก็สิพากันไปแปลงโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนเช้าก็เฮ็ดเวียกซอยเพิ่นหั่นแหละเนาะ โดยทั้งแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดกินหยังพี่น้องเนาะมาแต่หาหน่อไม้ว่ะ ตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยเนาะโดย พี่น้องเนาะ เปิดภาพมากะ มีแนวมุงเลยเฮือนครัวเพิ่นเนาะมีแนวแอมเลย <laughs> เอาสบายดีเด้อปะทอง
สวัสดี
โดยเฮ็ดหยังกินนะ
แกงไม้
ว้าได้แกงหน่อไม้อีกพี่น้องเนาะผู้ อ๋อเครื่องหม้อ หน่อไม้สังไผ่บ่
อืม
เป็นตาแซ่บแท้อันนี้ <laughs> พอดีแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ยสากับเอ้ยสมบัติเพิ่นมาซอยเวียก กินนำกันเนาะ แนวกินกะมีแต่ไข่แม่นบ่
อืม
ไข่อะไรพี่น้องเอ้ยซื้อมาบ้านนี่กะแตะหนึ่งแล้วก็มื้อก่อนนั่น พอได้ให้เด็กน้อยทอดกิน อันนี้แกงหน่อไม้ไล่ว่าใส่หมักบวบ ผักคะมันบ่มีเพราะมันเบิดเลยเนาะ
อืม มันแก่มาเลย
แก่เบิดเลย จะใส่จักหน่อยหมักเผ็ดนะ
สีหน่อยฮะหน่อย
พอดีเลยเด็กน้อยก็กินน้ำเผ็ดหลายกินบ่ได้ แกงหน่อไม้ยามเที่ยงเนาะ เดี๋ยวสิมาค้นบล็อกทางนี้ก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ ไปค้นบล็อกก่อนบัดนี้ สวยเลย สิพักเที่ยงแล้วพี่น้องเลย มาค้นบล็อกใส่กันก่อนเนาะ
มีเงินนี่เงินมาแล้ว วานนี้เปลี่ยนแหวนวานนี้เป็นเงินในของ พอดีหมดบ่ในแรงเงิน เออ พักเที่ยง พอดีมันเลย เมื่อเล่นบ่ เออ เออพักเที่ยง ต้องของสลายไม่ของสลาย มันแกมัน ก็แล้ว
ใส่กากไม่น่า ลองดูลายเถอะดูแม่เห็นแล้วลองมา เอาก็ลองมือไปนะ เดี๋ยว มันสิได้บ่เนี่ย ใส่บ่เอา ผู้หนักวะ ใส่อีกไปก่อน พอแล้วเฮ้ย พอบ่เรียกพาไปตั้ง ของ เข้าไปให้ก็ได้เด้อ โอ้กินมาถึงก็ได้
อย่าไปตันทางไหน
บ่ตั้งสิ
ขึ้นมานั่งกันนะแกนี่เข้าไปแกนี่น่าจะถอกน้ำหมด
ทางมันกว้าง บ่ตั้งดอก
ไหม
เอาทองสูงก่อนนะคะเนาะ สูงเท่แท้ ได้บ่
คือสิคนละความวะ
เอาขามันน่ะยับมาพี่เฮ้ย
หึ
เอาขาเบื้องมือเพิ่นน่ะยับลงไปทางในทางลุ่มน่ะยับมายับมา บ่ทางขามัน เด้น่ะลูกบ่ขากล้อง เอายับมาพี่
พี่รอด แล้วเรามากินบุฟเฟ่ต์กันเถอะ
เอาไปสูงก่อนเลย สูงก่อน
เดี๋ยวเราจะ
เราไปตัดโต๊ะเนาะ
มีใครจะมากินนะ
ว่าเอาคนตัวนี้แล้วก่อน
มันไม่สนุก อย่างนี้ ใช่ใช่
ใส่
โอ้นี่ก็อยู่
ได้เสย
อย่าไปตันทางเด้อ
เป็นแม่ค้าล่ะ
เอา
บ่ทันดอกบ่ทันบ่ทัน
ได้ หนูน้อย เพื่อนนี้
นี่กินบ่ข้าวนะแกงหน่อไม้เลยกินบ่พี่ตักเลย กินเลยเนาะ ล้างมือก่อนกินข้าวก่อน ไปหาตักกัน เอาเลยแซ่บบ่
อืม
<laughs> แซ่บบ่ละน้อย แซ่บบ่
แซ่บ
กินแหละ
เราทำมันจะจักเลย
เดี๋ยวสิตักให้ทางอาทิบัติต้องกิน แกงหน่อไม้พี่น้องไอ้กินเที่ยง บ่กินบ่บันดี
บาอิ่มแล้ว
บ่อิ่มแล้ว <laughs> ตักให้เพิ่นกินก่อนเถอะ แกงหน่อไม้ ทางไอ้ม่ำนะตักให้ต่างหากอยู่เพิ่นบ่กินห่วม ก็อุ่นแท้นี่ โอ้ หลายพี่น้องแกงหน่อไม้บ่ยังผดอยู่เลย <laughs> ผดร้อนเนาะ
แม่เพิ่นไปหามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้อันละหน่อไม้เชิงไผ่มีแต่ชีวาหน่อไม้ลายพี่น้อง
แซ่บเว้ย เอาแต่ตอนได้ขอตัก
นำมานำเลย ไอ้ม่ำให้เพิ่นตักเอาในหม้อแหละบางทีเพิ่นก็ยังบ่อยากพี่น้องไอ้คือมื้อนั้นกินแบบ <laughs> เพิ่นว่าเอ้าไอ้ม่ำคือบ่กินนำว่ายังบ่หิวเพิ่นว่า เพิ่นก็สิเอาแนวกินมาแต่เฮือนมากินพี่น้องอะเนาะเพราะว่าอยู่พี่ก็บ่ค่อยมีแนวกินหั้นแหละ
บางมื้อก็อาจจะมีแต่แกงหน่อไม้
แม่นแกงหน่อไม้มื้อนั้นน่ะใครแต่ว่ามีทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
ซื้อปลานิลพี่น้องมาก้อยแล้วก็ต้ม กินนำกัน
พอบ่
พอแล้ว นี่ไปให้เพิ่นกินใส่กระโตกก็ได้ เอาขึ้นเทิงพี่น้องเลย
บวงบ่มีใช่
ขี่รถโคลาว
บวงมีบ่ ไผน่ะ
โดด
กินข้าวก็ได้มั่ม
กินแล้ว สบายดี
เอาแนวกินมากินน้ำบ่มื้อนี้
แม่นเอามากินคู่มื้อ
มากินทุกมื้อ
แต่ว่ายังบ่ทันอยาก เอานี่ปลูกเลย
เพิ่นเคยกินข้าวสวยเนาะ
แม่น กินข้าวง่ายอยู่
แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะได้หลายเลย เจ้าบ่ไอ้มั่มหรือว่าไผเอื้อยสา
สอน น้องเกษาเพิ่นนำแล้วก็เบิ่งไปนำสอนเพิ่นเอง
เลย
เอาไปที่ไหน
งามแฮงเนาะเพิ่นก็ก่อเฮียนก่ออะไรพี่น้องเอื้อยสาเพิ่นก็
กินข้างในแบบ มันไง เฮีย
<laughs> กินทางในพี่ก็ได้ ผักกินข้าวก่อน
วิชาเป็นกองน้อย บวงอะไรเดี๋ยว
เอาบ่วงกันเด้อ
บวงเป็นจัก
อีหยังอะนะ
ปิ้งเป็ด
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 เป็นอะไรหมกปลาแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ใส่เห็ดเพาะ
เออ
เอื้อยสาเพิ่น
เห็ดเพาะก็ผู้ดีอันผู้ดีผู้ดีผู้ละคำใส่เพาะ
อืม
ยังเห็นพ่อนางมา
เฮ็ดพ่อ
นี่เด้
ปิ้งเป็ด
นักข่าวคนนี้
แม่นอันนี้ละ 50,000
อืม
นี่50,000แล้วมันมีอันนี้พร้อม
ยังห้ามหาที่บ้านก็พอกินอยู่ได้นี่
อืม
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดนี่นะ
อยู่บรรทัดบ่
ก็กินได้เตียวเลย
ไม่เป็ดนั่นน่ะกล้าบ่
เออ
แม่นเด้อ
นี่นี่
ลองเลยแหละ
มากินกินเฮายังบ่อยากเฮากินก่อน
แม่
ยังไม่อยากเลย
กินเลย
อืม
ยังไม่อยากอยู่
มามากินเลยเลยประเดี๋ยว
กินเลยกินเลย
มันเฮ็ดเวียก
กินแกงหน่อไม้กับปิ้งเป็ดได้ปิ้งเป็ดมาพี่น้องมัน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกันเด้
ผ่านกันเยอะ
อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินกิน ไอ้มัมเพิ่นนี่แบบมักกินตอนสวย
อืม
อืม
ๆ <laughs> เพิ่นกินข้าวสวยๆหน่อยหนึ่งเนาะ12 โมงแล้วไวๆ
ไม่
อืม
12 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ6 โมงเช้า6 โมง8 โมง
สามโมง
8 โมงเออ
อืม
บ่ได้นอน
แซ่บอยู่บ่แกงหน่อไม้นะ
จับอยู่
แซ่บอยู่
อืมยังบ่ชิม
เช็ค อยากรับได้นี่บ่ได้นอนเมื่อคืน
แกงหน่อไม้อันหน่อไม้สดได้พี่น้องเอ้ย สมัครบ่
ใช่โหง่วงนอน เสร็จโตโน่เมื่อคืนเลยเมื่อคืนบ่ได้นอน
น้ำไม่แพ้มาเนี่ย
อืม
น้ำไม่แพ้มา
ง่วงมากเลย
หน่อไม้แม่อันแลไปหา
โอ้เดี๋ยวว่าไม่น้องราตรีมาแต่เฮียน
หน่อไม้สังไพรเลยได้
เดี๋ยวว่าน้องราตรีมาแต่เฮียน
บ่หน่อไม้ใหม่บ่แม่นหน่อไม้ถง
รู้ไหมในเฮือนน่ะบ่
น้ำไม่น้องราตรีบ่ได้ออกวะเฮียน
ยังยังโอ้ดินแถวนั้นน่ะน้อยนักถ้าคนบ่ตกบ่ได้ดอก
ยังวะ โอ้ เฮียนนะ
ดินมันแห้งบ่มีน้ำ กินกิน ดินแห้งมันบ่ค่อยมีดอกแถวนั้นหั้นน่ะ
เออไปซื้อข้าวแข็ง
อืม คนมาปะซำนี้ก่อนบ่ มันบ่มีทางไว้
เอาจอกมาไว้ในไว้แล้วเนาะจอก
อืม
เอามาปรุงไว้
ปีนี้พากันมาแต่ซื้อน้ำพี่น้องน้ำกินเบิด เพิ่นบ่กินข้าวก่อนบ่ เห็นว่าไปแล้วหิวข้าวเลย
เขายังบ่อยาก
เบิ่งดูมือน่ะ <laughs>
เจ็บ
พี่น้องคนบอกเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> จนสอดเนาะ
ซื้อน้ำ
ตัวมือน้องตีแข็ง
ฮะ
ไปซื้อน้ำมาน่ะบ่
ได้น้ำนี่
มาแล้ว
มีแล้ว
อยากรับเลย
มันรับ
พักผ่อนก่อนเลยสวยเลย
บ่ได้นอนเมื่อคืนเลย
อืม
มันได้ยิน มันชอดแจ้งนะ เสร็จโตโน่เลย
ลูกบ่สบาย
อยากรับ ลมพัด ตัวนี้สิรับหน่อยหนึ่ง
แล้วก็นอนพักผ่อนก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวเราเห็นพักผ่อนเลย พอก็ บ่ายโมงกับบ่ายโมงแล้วก็ลง
4 โมงไปมันเป็นแบบโตห่อนแห้ง
อืม
อืมก่อน จอมต้องเจอเลย
เนี่ยก็ไม่เชื่อเลย
เบิ่งเลยซากินกัน แซ่บแซ่บ แซ่บบ่เป็ดนะ
ใช่
อืม บางห่านปิ้งก็แหมแหมกว่านี้ได้เนาะ แกงหน่อไม้ใหม่เลย
สองคน
ข้าวนะคะบ่ค่อยอยาก สวยอะกะ
เป็นยังระบุญ
หน่อไม้ใหม่ซ้ำเนาะอ่อนๆ
กอดแข้งกอดขาพี่น้อง
<laughs> มีหมึกเพชรนำบ่นะ
มีอยู่
หมึกเพชรหมึกเพชรหมึกเพชรกัดก็มี
กับอันนั้นเด้กับอันนี้
อืม
กับปิ้งเป็ดเดียวหรือกับอันนั้นมันเกินเนี่ยจากว่า เจ้าแป้งเขากิน
อิ่มนะบ่จะคืออิ่มไว้เถอะ หาก็กิน ไข่ได้หลายเนาะหน่อไม้ก็ไปหาแป๊บเดียว
มีเบียร์ความเย็นความร้อน
ไม่ไปเดียวได้ไปแต่เช้า
เจ้านะ คิดว่าไปตอนสวย
ไปหากรีตาว
เออเต้ามาบ่
มึงก็อุ้มใจดีแล้วพาเดี๋ยวมาก็
<laughs> จังไดสิไปจังใดนี่จะหน่อยบ่หรือจังใด โอ้ย
จังหน่อยนี่
แม่ไปนั่นน้ำเขา
เจ็บท้องเด้พี่น้องเอ้ย
ให้ทางนี่แทนเด้อมันอยู่ประทา
ยันมันบ่ได้ค่ะนะแบบ โทรศัพท์มันยังดีอยู่นะ
มันก็จะไปนำ
เสียดาย
แบบว่าถ้าว่าเฮาหน่วยมีหน่วยใหม่ก็บ่คือหน่วยเก่าเนาะ
แม่นเพราะว่าข้อยก็
เพราะว่าบางทีมีหน่วยใหม่ผัดความจำบ่มีเนาะ
แม่น
พี่น้องก็เฮ็ดอันใดบัดนี้ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดหั้นแหละ สิพากันไป
มือนี่ก็ลอกตลอดเลย
เฮาเฮ็ดอันนั้นปูนเด้เพิ่นยังแนะนำเฮาอยู่ได้ว่าให้ใส่ถุงมือเฮาบ่ได้ใส่ วันเคยจับแล้วมันกระด้านมันด้านเนาะยังบ่ทันแข็ง
มันด่านแล้วก็เป็นแบบของข่อยนี่แหละคันมองออกก็มันเจ็บ
แม่ก็มีธงมือ
มันซอด
กูห้ามเด้
มือซอด
ดีกว่าเอาเข็มมาแทงเมื่อคืน
บ่
จึงเป็นหูแบบนี้
กินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้นะพี่น้องเอ้ย จะสิได้หรือบ่หากว่าเพิ่นรับปากเฮาว่านี่ว่าได้
เขายัง เป็นเจ้าปูมันค่ะไปไปดีกว่า
ไผ
เจ้าปูมัน
เราว่าอยากไปรับจ้างปลูกมันพอได้ชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนั้น
อืม
ชื่อนั้นชื่อนี้นั่นแหละ
ไผเลยแม่เต้านะ
แม่คนนี้แหละ
เออคือว่าอยู่น้องเดินบ่มื้อละแสนผู้ใดปลูกมันนะ
นี่มือเชนเช้า
เออเฮ็ดแล้วแหละ
เมื่อก่อนปลูกนี่ดินี่ดิ
อืม
เช้านี่ก็เราหาคน
เป็นบ่ไปว่าปลูกมัน <laughs> เออ
อยู่อันนี้แล้ว
บ่มื้อละ120,000พู้นติ อืม
ไปแล้วเลย
ลองเบิ่งบางทีนั่นเนาะ
มันสิบ่ได้บ่เนาะ
เด็กๆน้อยก็
เขาไปเขาลิ้นนำกันอะ
อยู่นี่
อยู่นี่นะเขาปากดัง จะถ่ายคลิป
เพิ่นอยากไปปลูกมัน
ไม่ใช่
อืมละน้อยมันเปื้อน
แล้วอัน แล้วไปช่วงแล้วก็ไม่ทักคำนี่นั่นแหละมาลองใหม่นะไปช่วงไม่ได้
ไม่ไปใช้
เราจะบ่มีเลาะสุกพื้นบ่
อืม
อืม
จะไปเอาไปให้เราติ
ไอ้แม่ไปทาง
คุณจะไปปรุงมันนะ
เอาตัวใดแล้วไปให้เรานะ
รอใหม่นะ
เรานี่
อืม
รอไอ้ธงนี่
รอใหม่เพิ่น
เลาะไม้เลาะไม้
เออรอไม่พู
ก็สิไปมื้อใดปลูกมันน่ะ
มันไม่แล้วว่าไปตอนแรก
อืม
ถึงเขาอันเอาตอนแรกก็ไปถามเบิ้ง ถึงเขาไม่ หักมืออื่นไปแล้วเขาไม่เอาตอนแรกก็
อืม
ไปถามเบิ้งตอนแรกเขาก็ให้เฮ็ดบอก
ได้ตอนแรกก็60เนาะ บ่ได้เบิดมื้อเด้ค่ะ ปลูกพอได้ซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ
เออนั่นแหละอันปัชชับปัชชับนะไปชอเขากินเขานะ
จะหูมันนำไผว่าเขาจ้างปลูกมัน
ขอในเตี้ย
เออ มื้อละ120,000พู้นเนาะ ดีอยู่มันแดดเด้ซะเพิ่นก็จ้างแพงนะพี่น้องแต่ว่าอยู่ทางไทยนี่เพิ่นสิเอารถแบบลาวเฮานี่แบบมือคนเลยเนาะ ถ้าว่าเอารถมันก็มีคนปลูกคือกันบ่รู้ว่าจั่งใดบ่เคยเห็น
ทำระวังเหยียบเล็กตะปูเด้อล่ะเด้อ
จังโมงตีเด่น
เดี๋ยวนี้ 12:11 น.
ในเตี้ยเพื่อไป12 โมง
อืม ก็เดี๋ยวว่าลดลงตอนแลงก็บ่ายโมงโหว่าบ่แม่นบ่
เพื่อย่างไปเด้
อืมไกลเนาะ
เบิ่งในตีอย่าขึ้นนะ
<laughs> มาน้อยพี่น้องเอ้ย หยุยหยุย คนมาแม่นส่ำนี้แหละบอกก็เดียวเพราะว่ามันบ่มีทางขึ้นทางลง
เอามาอีกก่อนรอหนึ่ง
เอาล้อหนึ่งบ่เอาอีกล้อหนึ่งก็ได้
ยังกัน มือยังไปช่วงไม่ล่าง
อืม มื้ออื่นยังไปก็ได้ไปส่งล้อให้แม่เฒ่า เพิ่นบ่มีล้อสุกพื้นเนาะ ไปเอาสองโต๊ะ
บ่เจ็บมืออันนี้
จะข่อยไหม ได้บ่ ได้บ่นี่ เจ็บตัว เปี้ยงเปี้ยง เอาว่าเจ็บมือเนาะก็บ่ให้เฮ็ดเลย ไปดักเลยก็ได้ เอาสิเอาโลก
สบายดีน้องละน้อย
ไปดีสองเถือสิ
ปลี
ตั้งเถื่อบ่
ตอนนั้นเพิ่นก็ถูหญ้าเลย สอบนี่คืออยู่หลุมใช่ปะ พ่อก่อนเถอะ มันไม่มีหมอกไว้แล้ว
เป็นอะไรแดดอยู่บ่
แดดเลย
บรรยากาศกับพี่น้องพวกโคตรแดด แดดแห้ง
แล้วบางทีเอาตัวน้อยให้เฮีย เฮ็ดบ่นี่ เฮ็ด บรรยากาศกับพี่น้อยเนาะอบอ้าวคักอะไรยามสวยๆพากันขนบอกเนาะให้ไอ้สมบัติกับไอ้สาเพิ่นพักผ่อนกินข้าว
ลิ้นมันเลยชุดนี้แต่
คนมาไว้ซ้ำนี่แหละอันนี้ก็ไอ้หม่ำเพิ่นก่อพี่น้องไอ้ก่อกับไอ้สา ซอยกันเนาะ โดย ว่าสิพากันไปเบิ่งโทรศัพท์ไปแปลงโทรศัพท์เบิ่งพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะน้องอาตี้ก็มีแต่ว่าอยากให้ได้หั้นแหละเพราะว่าเพิ่นก็มีโทรศัพท์หน่วยเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากถ่ายคลิป
อยากถ่ายคลิปก็ปานนั้นเนาะ
แม่นอยากถ่ายคลิปนี่แหละ
เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าสิได้เงินแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสุดท้ายเพราะว่าบ่ได้มีโทรศัพท์เอาคลิปลงจะสิเฮ็ดจั่งใด หน่วยมันก็ยังดีอยู่พี่น้องใช้บ่พอเท่าใดซ้ำเนาะ
แม่น
ยังใหม่อยู่เลย
หาก็ได้จักปีเดียวตี ฮอดแล้วบ่ปี
ประมาณ สองฮอดประมาณ2 ปีแล้ว ยังบ่โดน โทรศัพท์หน่วยหนึ่งนี่เพิ่นใช้หลายปีเด้พี่น้องเพื่อสิเซาใช้ จนเพเอง แต่ว่าอันนี้มันก็ตกน้ำเนาะเฮ็ดจั่งใด
ถ้ามันบ่ตกน้ำมันใช้ได้ดนเด้อ
แม่น ก็พอใช้ได้อยู่ดอกอันนี้ก็สิไปแล้วบ่อันนี้
นี่ค่ะ
<laughs> สิไปปลูกมันพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ อยากไปปลูกมันว่ะ
รับจ้างพอได้ซื้อนั่นซื้อนี่หั้นแหละ
แม่นเพราะว่ามื้อหนึ่ง120,000เนาะ ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดบ่หยังเพิ่นแฮ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดแยกกันไปหั้นแหละเพราะว่าทางผู้วงเพิ่นก็อยู่เพิ่งนำสร้างเฮ็ดซอยกันนี่แหละ แม่เพิ่นก็ให้ไปปลูกมันอิหยัง อยู่แถวสวนอันนั้นเพิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มันเข้าทางใดล่ะเข้าทางหม้องแต่อันนั้นบ่
เขาบนเฮาไปตัดไปเอาพื้นนั่นเด้ไปเอาเสา
อืม
เป็นผู้ชายอัน
นี่ก็บรรยากาศบดๆหน่อยหนึงแต่ก็ร้อนพี่น้องแบบมันอบอ้าวเนาะแดด อยากได้เฮาสิไปบ่หรือว่าจังไดนี่ ไปบ่
ไป
เลิกบ่หลายบ่เนาะตอน12โมงนี่เจ็บท้องเด้อบัดนี้ อยากให้ได้และโดนหลายมันแห้งแล้วแล้วเนาะ อย่าบอกด้วยว่าไปปิดหาด <laughs> เราไปถามหาดใหม่ดิ โอ้ย
เราบ่ปิดดอกติ
ตอนแรกว่าอยากกัน ให้เพิ่นเป่าเพิ่นว่าแป้งหน้าจอเนาะ พอรถคิดว่าน้ำอยู่ทางในบ่วะ
ไปถามเพิ่นใหม่ก็ได้คันเป่าน้ำฮอดที่200,000น่ะเนาะ
เป่าน้ำออกหั้นนะเนาะยันว่ามันต้องมีน้ำแล้วเนาะเฮาว่า อย่าว่าน้ำมันค้างอยู่ในหน้าจอมันหั้นนะพี่น้องแบบน้อยหนึงแล้วมันสิ เลื่อนบ่ได้เนาะค่อยว่า เฮาลองไปถามเบิ่งเพิ่นใหม่ก่อนพี่น้องสิพากันไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงควรบอกไว้ให้เพิ่นแล้วเลย จังใดก็เดี๋ยวก็ถาเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะ ไปเลยวันนี้พี่น้องเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยทางแม่เพิ่นก็สิเตรียมโตไปปลูกมันพี่น้องจักสิเพิ่นสิเอาหรือบ่เอาเนาะยามแลงพี่น้องยามบ่ายเลย โดย เอาพี่น้องคลิปนี้กันเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทางผู้วงเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะโทรศัพท์ก็เพแล้วบ่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปอีหยังบัดนี้ โดย วันนี้ก็มาซอยเพิ่นคือเก่าอะไรพี่น้องบ่ได้ไปทางใดเนาะโดยเอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี